คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านเรื่องย่อกันแล้วกันนะครับผมกับเรื่องม่านบังใจนะครับผมไปไปฟังกันนะครับเฟื่องระดานักเรียนชั้นเตรียมปีที่สองแห่งโรงเรียนดารุณีวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนสตรีที่มีชื่อกำลังเตรียมแสดงระบำกับเพื่อนๆในงานประจำปีของโรงเรียนและปีนี้ดูคึกคืนกว่าทุกปีเพราะเป็นงานฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของโรงเรียนด้วยในขณะเดียวกันเฟื่องผู้เป็นบิดาก็กำลังจะไปงานโรงเรียนลูกสาวและนำชุดกระโปรงที่เฟื่องระดาจะใส่แสดงไปด้วยเฟื่องยกกล่องใส่ชุดขึ้นมาบังหน้าขณะที่เดินข้ามถนนด้วยความเร่งรีบเลยไม่ทันได้ระวังรถที่เลี้ยวเข้ามาจากหัวมุมถนนแม้ว่าคนขับจะพยายามเบรกแต่ก็ไม่ทันเฟื่องถูกรถชนล้มคว่ำอยู่ตรงนั้นเฟื่องระดารอพ่อด้วยความกระวนกระวายใจเพราะใกล้จะถึงเวลาแสดงอยู่แล้วสักครู่เฟื่องระดาก็ได้รับข่าวจากอาจารย์ว่าพ่อติดธุระมาไม่ได้จึงให้คนนำชุดมาให้โดยที่เฟื่องระดาเองก็ไม่รู้เลยว่าคนที่นำชุดมาให้ชื่อทันพฤกษานนท์ผู้ที่ขับรถชนบิดาของเธอเขานำชุดมาให้เธอตามคำร้องขอของนายเฟื่องและเขาก็นั่งชมการแสดงของเธอด้วยความร้อนใจเพราะความห่วงอาการของเฟื่องที่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลขณะที่นั่งชมการแสดงอยู่นั้นเขาบังเอิญได้ยินชายสองคนที่นั่งอยู่ข้างๆเขาพูดถึงเฟื่องระดาชายคนหนึ่งโคสิตเป็นพี่ชายของเพื่อนเฟื่องระดาอีกคนคือเสี่ยนบผู้ซึ่งพอใจในตัวเฟื่องระดาและต้องการได้ตัวเธอมาโดยที่โคสิตเป็นผู้รับอาสาจะจัดการให้ทั้งๆที่เขาเองก็ชอบเฟื่องระดาอยู่เช่นกันแต่ก็เห็นแก่เงินของเสี่ยมากกว่าท่านได้ยินเช่นนั้นก็นึกห่วงเฟื่องระดาขึ้นมาว่าถ้านายเฟื่องเป็นอะไรไปเธอคงต้องตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอนเขาจึงรีบไปดูอาการนายเฟื่องทันทีพอไปถึงโรงพยาบาลเข้าเขาก็พบว่าสร้อยทองผู้เป็นภรรยาของนายเฟื่องและสร้อยสนลูกสาวของสร้อยทองก่อนสิ้นใจนายเฟื่องได้กระซิบฝากเฟื่องระดาไว้กับทันเพราะไม่ไว้ใจแม่เลี้ยงพูดได้เท่านั้นนายเฟื่องก็สิ้นใจทันสัญญากับตัวเองว่าเขาจะดูแลคุ้มครองเฟื่องระดาอย่างสุดความสามารถเพราะเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้นายเฟื่องตายยิ่งเมื่อรู้ว่าสร้อยทองไม่ใช่แม่แท้ๆของเฟื่องระดาเขาก็ยิ่งเป็นห่วงเฟื่องระดามากยิ่งขึ้นเฟื่องระดาทราบข่าวในวันรุ่งขึ้นว่าบิดาเสียชีวิตเพราะถูกรถชนทำให้เธออาฆาตแค้นและเกลียดชังผู้ที่ขับรถชนพ่อของเธอเป็นอย่างมากในวันเผาศพนายเฟื่องท่านชวนไทยน้องชายของเขาไปด้วยและยุให้ไทยจีบเฟื่องระดาถ้าไทยทำให้เฟื่องระดายอมแต่งงานด้วยเขาจะออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างและเขาก็เล่าให้ไทยฟังว่าความจริงแล้วมีเสี่ยต้องการซื้อตัวเฟื่องระดาเขาเกรงว่าสร้อยทองจะขายเธอไปเพราะท่าทางของสร้อยทองนั้นเห็นแก่เงิน
เพราะฉันสายตาไม่ดีไปตกหลุมรักเธอที่ไม่รักกัน ต่อให้ฉั ก็ไม่ทำให้เธอลืมเขาได้เลยหากว่ายื
เมื่อทั้งสองไปถึงงานศพก็พบเฟื่องระดายืนต้อนรับแขกอยู่ด้านหน้ากับการดาเพื่อนสนิทท่านทักทายเฟื่องระดาด้วยความอ่อนโยนแต่เฟื่องระดากลับมองทันอย่างอาฆาตแค้นซ้ำยังแกล้งเจาะยางรถของเขาอีกด้วยทำให้ไทยนึกขยาดไม่กล้าจีบเฟื่องระดาตามคำแนะนำของพี่ชายถึงแม้ว่าเขาจะพอใจในความงามของเธอก็ตามประกอบกับชายมีแฟนอยู่แล้วคือสิริโสภาลูกสาวผู้บังคับบัญชาของไทยเองหลังจากที่นายเฟื่องตายสร้อยทองมักจะไปขอเงินทันอยู่เสมอและวันหนึ่งเธอก็นำข่าวไปบอกทันว่าเสี่ยนบมาขอซื้อตัวกับเฟื่องระดาด้วยเงิน หกหมื่น ทันจึงเสนอว่าเขาจะให้สร้อยทอง หนึ่งแสน บาทแต่มีข้อแม้ว่าต้องมีสิทธิ์ในตัวเฟื่องระดาแต่เพียงผู้เดียวและไม่ให้บังคับเฟื่องระดาเขาจะต้องแต่งงานกับเฟื่องระดาก็ต่อเมื่อเธอยินยอมพอสร้อยสนทราบข่าวเขาก็เข้ามาขัดแย้งกับแม่อีกเพราะเธอไม่เห็นด้วยเธอสงสารและเห็นใจเฟื่องระดาเพราะเฟื่องระดาอยากเรียนต่อแต่สร้อยทองอ้างว่าไม่มีรายได้มากพอที่จะส่งเรียนสร้อยทองฉลาดพอที่จะไม่ใช้วิธีบังคับเฟื่องระดาเพราะเธอรู้ว่าเฟื่องระดาเป็นเด็กดื้อรั้นและทะนงตนเฟื่องระดาไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากทันเลยแม้ว่าเขาจะเต็มใจที่จะช่วยเหลือเธอทุกอย่างก็ตามสร้อยทองพูดจาหวานล้อมด้วยคำพูดที่หวานหวานจนเฟื่องระดาใจอ่อนเลิกล้มความตั้งใจที่จะเรียนและหางานทำระหว่างนั้นสร้อยทองซื้อเสื้อผ้าสวยๆราคาแพงๆให้เฟื่องระดาใส่เป็นการเอาใจและยังให้ไปเที่ยวที่ชะอำเพื่อเป็นการปลอบขวัญเฟื่องระดาชวนการดาไปด้วยโดยพักอยู่กับญาติของสร้อยทองระหว่างที่พักที่ชะอำเฟื่องระดาและการดาได้รู้จักกับเด็กหญิงสองคนคือแป๊บซี่กับโคล่าความน่ารักของเด็กหญิงทั้งสองคนทำให้เฟื่องระดารักและเอ็นดูอย่างมากในตอนแรกที่เฟื่องระดารู้ว่าเด็กทั้งสองคนเป็นลูกของทันเธอไม่ยอมไม่ข้องแวะด้วยแต่ด้วยความฉลาดและช่างพูดของเด็กทั้งสองคนทำให้เฟื่องระดาติดใจและเมื่อรู้ว่าเด็กทั้งสองคนกำพร้าแม่เธอยิ่งรักและสงสารเข้าไปอีกหลังกลับจากชะอำเฟื่องระดาได้ทำงานเป็นเสมียนในบริษัทฝรั่งแห่งหนึ่งส่วนการดาได้เรียนต่อแป๊บซี่และโคล่ารักและติดใจเฟื่องระดาและการดามากจึงรบเร้าให้ทันพาไปหาบ่อยๆความเกลียดชังที่เฟื่องระดามีต่อทันในครั้งแรกเริ่มคลายลงบ้างแต่แล้วเหตุการณ์กลับเลวร้ายอีกครั้งหนึ่งเมื่อสร้อยทองโกหกเฟื่องระดาว่าเมื่อครั้งเฟื่องยังมีชีวิตอยู่ได้สร้างหนี้สินเอาไว้มากมายและตอนนี้กำลังจะถูกฟ้องล้มละลายตนจึงไปขอกู้เงินจากทันและตอนนี้ทันก็เร่งเร้าเอาหนี้สินโดยไม่ยอมผ่อนผันให้กับตนเองดังนั้นเฟื่องระดาจึงยอมแต่งงานกับทันเพราะความเห็นแก่ตัวของแม่เลี้ยงสร้อยทองจึงยุยงให้เฟื่องระดาปอกลอกทรัพย์สินของทันเพื่อแก้แค้นทันเองก็รู้ถึงแผนการแทนที่ทันจะคอยระมัดระวังเขากลับแสดงความจริงใจต่อเฟื่องระดาโดยสอนให้เธอ รู้รหัสตู้เซฟที่เก็บเงินของเครื่องเพชรและด้วยความเป็นสุภาพบุรุษทันไม่ข่มเหงน้ำใจเฟื่องระดาเลยทำให้เฟื่องระดาเริ่มรักทันอย่างไม่รู้ตัวเมื่อสร้อยทองเห็นว่าแผนของตัวเองจะไม่สำเร็จเริ่มคิดแผนอันชั่วร้ายใหม่โดยย้ายไปอยู่ในบ้านของทันเพื่อหวังให้ทันมาสนใจสร้อยสนแทนสร้อยสนไม่เห็นด้วยจึงไม่ยอมไปแต่ก็ขัดใจไม่ได้เพราะสร้อยทองเซ้งบ้านไปแล้วและสร้อยสนอยากอยู่บ้านเก่าต่อไปก็ให้หาเงินมาแทนสร้อยสนจนใจเพราะไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนเธอเองก็มีอาชีพแค่รับจ้างตัดเสื้อผ้าเท่านั้นจึงต้องยอมไปอยู่ด้วยเฟื่องระดาดีใจมากที่สร้อยสนและสร้อยทองย้ายมาอยู่ด้วยโดยที่เธอไม่ได้ระแวงสร้อยทองว่าจะคิดร้ายกับเธอชัยสร้างบ้านใหม่เพื่อหวังที่จะให้เป็นเรือนหอของตัวเองกับสิริโสภาแต่เขาก็ต้องผิดหวังเมื่อสิริโสภาได้รู้จักกับสมัยประทีปทองแล้วเกิดเปลี่ยนใจไปรับมั่นสมัยเพราะเห็นว่าสมัยร่ำรวยกว่าไทยและไทยก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากนักวันหนึ่งเขาแวะมาเยี่ยมพี่ชายและรู้ว่าสองแม่ลูกย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของพี่ชายก็ไม่พอใจความเกลียดที่มีต่อสร้อยทองจึงตกมาอยู่ที่สร้อยสนด้วยความไม่เข้าใจกันระหว่างทันกับเฟื่องระดายิ่งเพิ่มมากขึ้นเมื่อเฟื่องระดาเข้าใจว่าทันและสร้อยสนรักกันส่วนทันก็คิดว่าเฟื่องระดาชอบกับไทยซึ่งยังมีโคสิตที่เฟื่องระดาโกหกว่าเป็นแฟนเก่าของตนที่เข้ามาพัวพันอีกสร้อยสนเห็นว่าเฟื่องระดานั้นรักทันและทันเองก็รักเฟื่องระดามากเช่นกันจึงเล่าความจริงให้กับเฟื่องระดาฟังว่าทันไม่ได้ให้เงินแม่กู้แถมยังเป็นคนใช้หนี้สินให้กับแม่อีกด้วยเฟื่องระดาดีใจมากที่ทราบความจริงว่าทันไม่ใช่คนหลอกลวงและสร้อยทองนั้นติดการพนันมากเมื่อสร้อยสนไม่ให้ความร่วมมือด้วยจึงคิดที่จะใส่ร้ายเฟื่องระดาว่ามีชู้กับโคสิตช้อยคนรับใช้เก่าที่บ้านของเฟื่องระดารู้แผนการของสร้อยทองด้วยเพราะสร้อยทองจะใช้ให้ช้อยปลอมตัวเป็นเฟื่องระดาเพื่อให้ทันเข้าใจผิดช้อยจึงนำเรื่องนี้มาบอกกับไทยไทยได้ฟังดังนั้นโกรธแค้นสร้อยทองมากและคิดว่าถ้าลูกสาวของสร้อยทองเองหนีตามผู้ชายไปและผู้ชายคนนั้นเป็นเพียงแค่พลทหารต่ำต้อยสร้อยทองจะเสียใจเพียงใดคิดได้แค่นั้นไทยจึงเรียกสร้อยสนมาและเล่าถึงแผนการของสร้อยทองให้เธอฟังซ้ำยังขู่ว่าจะเล่าความจริงให้กับทันและเฟื่องระดาฟังเมื่อทั้งสองคนกลับจากงานเลี้ยงแล้วสร้อยสนขอร้องให้ไทยไม่บอกความจริงกับทันและเฟื่องระดาเพราะเกรงว่าเฟื่องระดาจะเสียใจและหมดความรักความเคารพที่มีต่อสร้อยทองสร้อยสนขอเลือกคนที่ไทยรู้จักดีที่สุดซึ่งก็คือพลทหารรับใช้ของเขาเมื่อสร้อยสนยืนยันเช่นนั้นเขาจึงตัดสินใจพาเธอไปที่บ้านแต่ไม่ได้บอกให้คิดทราบว่าเธอเป็นใครคิดจึงเข้าใจว่าเธอคือแฟนของไทยข่าวของสิริโสภาดังขึ้นอีกครั้งตามหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อคู่หมั้นของเธอคือนายสมัยถูกจับข้อหาค้าฝิ่นเธอจึงคิดที่จะกลับมาหาไทยอีกครั้งแต่คราวนี้ไทยรู้ว่าเขาไม่ได้รักเธอแต่เขานั้นรักสร้อยสนซึ่งต่อมาเขาก็รู้ความจริงว่าสร้อยสนไม่ได้คิดที่จะแย่งทันมาจากเฟื่องระดาตามที่เขาเข้าใจ ส่วนโคสิตนั้นยังเคืองแค้นเฟื่องระดาอยู่ จึงวางแผนชวนให้เฟื่องระดาไปเที่ยวน้ำตกสาริกากับกลุ่มเพื่อนๆและสร้อยทองไปด้วย ระหว่างทางก็แวะพักกินข้าวโคสิตแกล้งทำรถเสียเพื่อให้เพื่อนลงจากรถและล่วงหน้าไปก่อน โดยเขามีจุดประสงค์ที่จะพาตัวเฟื่องระดาไปขายให้เสี่ยคนหนึ่ง ซึ่งนัดกันไว้ที่สระบุรี แผนการของโคสิตนั้นได้รับความร่วมมือจากสร้อยทองและการดาน้องสาวของเขา โดยทุกคนมีส่วนแบ่งเงินค่าจ้าง หนึ่งแสน บาท แต่ก่อนที่เฟื่องระดาจะถูกทำร้ายทันก็ได้ช่วยเอาไว้ทัน ทั้งสองจึงได้ปรับความเข้าใจกัน และได้ประจักษ์ถึงความรักที่มีต่อกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยไว้ในที่กัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป